สวัสดีนะจอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าแบบเป็นทางการอีกครั้งนะครับ ก็ตามสัญญาจับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย
เอา
โยโย
อ่าขอโทษครับ
โยโยโย
ขอโทษครับขอโทษครับ
โอเคอะไรครับ
อ่าอ่างั้นเดี๋ยวผมจับนี่ก่อนอ่า อ่าเดี๋ยวเข้าไปทางนี้หน่อย
ลงเรือสู้
อ่า ก็เดี๋ยวขออนุญาตมอบเสื้อเพจเนาะ
อ๋อตรงนี้เลยครับน้าหมี
เรา เอาเอาตรงนี้นี่แหละ
โอ้โหตายแล้ว
เอาแล้วนะครับ ก็ ของน้าสุยนะครับ ขออนุญาตเป็น สาม เอ็กซ์ แอลเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่า สองเอ็กซ์แอลเราไม่มี
เก็บกล้อง เอาโทรศัพท์ถ่ายนะ
ครับ
นี่ต้องถ่ายถ่าย
ไม่มี ครับ ไหนยังเอครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อเพจเราเนาะ เดี๋ยว ขออนุญาต เอาตีนของ เอามือเราไม่ว่า อ่าตีนคอนะครับ
คร
ขอัอนุญาตแกะให้เลยเนาะ
บ ได้เลยครับน้าหมี
ใส่เลย นะครับก็เป็นเสื้อเพจ
เดี๋ยวเปียกกันกลางทะเลเลยอ่ะอ่ะ
อ่าครับผมขออนุญาตนะครับโอ้
โอ้ระวังระวัง
นะครับผมเสื้อครับผม
ครับ
ขออนุญาตดู นิดนึงครับ
อืม
อ่า
โอเคขอบคุณครับน้าหมี
อ่าครับอันนี้ก็อีก
นี่ตามหมายนะครับ
กล้องนึงอ่าด้านหน้าก็จะเป็นโลโก้เพจนะครับ
โอเค
ครับอ่าอันนี้ก็ของ
นี่
น้าสุยนะครับอ่าถ่ายก่อน
โอเคครับเรียบร้อยมากครับผม
ครับผมสีฟ้าทะเลครับส่วนของ
ขอบคุณครับน้าหมีอ่ามาเต็ม
น้าจอยน้าจอยก็มีนะครับ เป็นไซส์ L ได้ไหม ได้เนาะ
ตัวเล็กอีกแล้ว
เล็กไหม
ตัวเล็ก
ถ้าเล็กก็ต้องเป็นเอ็กซ์
อ่าได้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 นี่
แอล นะ เอาเอาลองดูไหม
ได้ได้เดี๋ยวลองค่ะ
อ่าถ้าเกิดไม่ได้จะได้เปลี่ยนให้เลย
อ๋อครับ
ได้อยู่ได้ L ได้อยู่แล้ว
L อยู่เนาะ
น้าหมีเอามาทั้งโรงงานเลยใช่ไหมทุกไซส์
ทำเองครับอ่า
อ่าโอเค
ครับเป็นน้าจอยนะครับ
เอ
อ่าด้านหน้าอ่ะส่วนด้านหน้านิดนึง
หน่อยได้ไหม
<laughs> นี่เป็นโลโก้เพจครับผม
เสื้อสวยมากนะครับ
ครับอ่า
แต่เดี๋ยวเราก็ไม่ได้มีให้น้าหมีให้เราอย่างเดียวนะเราก็ต้องมีของตอบแทนน้าหมีด้วยอาจจะสม
เดี๋ยว อ่า เอาใส่เลยไหมใส่ใส่ครับ อะไร
อืม
มีสินบนมีสินบน
ให้หมึกเหรอครับ
โอ้โหหมึกเต็มเลย โอ้โห
นี่เลย เย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบนี่
เอ้ยผม
นี่นะครับตัวเองใส่หน่อย
ครับ อ่าถ่ายครับ
ส่งมอบนะครับเราจะไม่รับเสื้อฟรีนะครับ
โอ้ย
เดี๋ยวสิงเย็นๆครับ
เดี๋ยวสิงนะครับขอบคุณนะครับ
ถ้ายังไม่ได้หมึกก็ดกสิงไปก่อน
ได้ครับ
อ่า
ขอบคุณครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาต
โอเค
น้าทองคนละป๋องนะครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
แก้เมาเรือครับ แก้เมาเรือ เสื้อตามหมายนะครับ ได้ครับ
ตามหมายครับผม
ตามหมาย สู้ๆครับ เดี๋ยวตามไปครับ
ได้ครับ
นี่สีฟ้าสดใสเข้ากับน้ำทะเลครับ